ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ แก๊งนางฟ้าค่ะมาออกโรงทานที่อนามัยคลองลานนะคะ
นี่
เนื่องในวันที่
อ่ะตักมาอีก
ถ่ายฉีดวัคซีนเข็มที่1ค่ะ เชิญชวนพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มที่ 1 ร่วมมาฉีดวัคซีนได้ค่ะ
ใส่ไปทีเดียวเลยแล้วก็ค่อยกดทีเดียว
ช่วยกันต้านโควิดนะคะ เพื่อสร้างภูมิให้กับชุมชนเราค่ะ และวันนี้นะคะ
แล้วมาถ่ายนี่ด้วย
แก๊งนางฟ้ามาออกโรงทานให้กับทุกๆท่านเลยค่ะ
ถ่ายนี่ด้วยค่ะ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนทั่วๆไปที่มา ฉีดวัคซีนนะคะ มาร่วมรับประทานอาหารข้าวกล่องได้ค่ะ คนละหนึ่งห่อหนึ่งห่อนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้คือชื่อข้าวผัดนางฟ้านะคะ ข้าวผัดนางฟ้านำทีมโดยคุณหมอม้วยค่ะ เจ้าหน้าที่
อะไรเนี่ย
อนามัยเนี่ยค่ะ แล้วก็ทุกๆ ครั้งนะคะที่มาฉีดวัคซีน เจอพวกเราได้ค่ะ พวกเราจะมาออกโรงทานนะคะ มาให้กำลังใจ
สมทบทุนมาด้วย
พี่น้องค่ะ พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ พวกเรา มาให้กำลังใจแล้วก็มา บริจาคเข้ากล่องนะคะ เรียนเชิญนะคะ สนับสนุนโดยเทศบาลคลองลานพัฒนาค่ะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ
อย่างดีได้ไป